สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับอายอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นฤกษ์งามยามดีมากๆเลย ก็คืออายจะมารีวิวรองพื้น 10 ตัวสำหรับคนที่ผิวมันแบบอายนั่นเองนะคะทุกคน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วอยากไปดูแล้วเอ้ยมีตัวไหนบ้างเราใช้แล้วเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะทุกคนก็คืออายจะไล่ตั้งแต่ตัวที่เพิ่งออกใหม่ล่าสุดย้อนลงมาจนตัวที่เก่าที่สุดนะคะ ตัวแรกก็เป็นตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะเป็นของ URBAN DECAY นะคะ ก็คือ URBAN DECAY Stay Naked Weightless Liquid Foundation นั่นเองนะ คือลักษณะเขาอะเป็น packaging ที่ตอนแรกอะอายบอกเลยว่าอายคิดว่ามันเป็นแบบแก้วๆที่ตกแล้วต้องแตกแบบแน่เลย แต่จริงๆแล้วมันเป็น packaging ที่เบามากค่ะทุกคน คือมันแบบไม่ได้เป็นแก้วๆอะตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนพลาสติกอะแล้วมันก็แบบจับง่ายอะมันไม่ลื่นไหลไปง่ายอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ไม่หนักด้วยนะคะ ทุกคนพกพาได้ง่ายอะไรอย่างงี้ คือน้ำหนักมันเบามากๆนะคะ ทุกคน แต่ว่า packaging เขาทำมาค่อนข้างหรูเลยนะ แต่อายอาจจะไม่ค่อยชอบฝาอย่างนี้นิดนึง คือมันเป็นรอยง่ายอะค่ะ เห็นไหมเห็นไหม แต่พอเปิดมาด้านในเนี่ยก็จะมีหัวปั๊มแบบนี้นะคะ แล้วก็กดใช้งานง่ายนะคะ ทุกคน คือหลักๆแล้วนะคะ เขาเคลมว่ารองพื้นตัวนี้มันสามารถเป็นรองพื้นที่หายใจได้นะคะ แบบเบาสบายผิวอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนตัวไอคิดว่ามันค่อนข้างเบาสบายผิวเลยจริงๆนะคะ ทุกคน ที่สำคัญเลยคือมันติดทนมากๆ ติดทนแบบตั้งแต่ไอใช้รองพื้นตัวไหนมา คือตัวเนี้ยติดทนแบบ ติดทนโคตรโคตรติดทนที่สุดแล้ว แบบว่าสูสีกับตัว Estee Double Wear ตัวนั้นนะคือมันเทียบกันได้เลยค่ะทุกคน แต่ว่าตัวเนี้ยความพิเศษคือมันเบาสบายหน้ามากๆ คือทั้งๆที่มันเป็นรองพื้นที่ติดทนอะแต่ว่ามันให้ความเบาสบายหน้าได้ยังไงก็ไม่รู้ คือมันเป็นรองพื้นที่ไอว่าเบาสบายหน้าที่สุดแล้วตั้งแต่ที่ไอใช้มา แล้วมันก็ยังปกปิดระดับหนึ่งนะคะทุกคน คือมันไม่ได้ปกปิดถึงขั้นแบบ full coverage อะแต่ว่ามันปกปิดแบบระดับ medium นะคะ ไปจนถึง full นั่นแหละ คือมันสามารถบิวได้ พอบิวอะมันก็จะปกปิดได้แบบมากขึ้นอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันไม่ได้ปกปิดแบบกริบมากๆอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคน ส่วนงานผิวอะไอว่ามันให้งานผิวที่ค่อนข้างแบบ matte อะคือผิวมันไม่ได้สวยมาก คือพอทาลงไปแล้วอะมันจะรู้สึกว่าเป็นแบบเป็นงานที่แบบ matte อะเพราะมันเกาะกับผิว จะเป็นเพราะว่ามันเป็นรองพื้นที่ให้ความคุมมันแล้วก็ติดทนหรือเปล่า ก็เลยแบบเวลามันลงไปกับผิวแล้วอะไอรู้สึกว่ามันแบบมันค่อนข้าง matte อะค่ะทุกคน คือมันไม่ได้เห็นความแบบผิวสวยมากอย่างเงี้ย รองพื้นบางตัวที่เวลาเราทาลงไปอะมันจะแบบว่าเอียงซ้ายมีความเงาเอียงขวามีความเงา แต่ว่าตัวเนี้ยมันแบบมันเป็นรองพื้นที่ matte คือไออะเป็นคนที่มีหลุมสิวอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ รองพื้นตัวเนี้ยมันไม่ตกหลุมสิวนะคะทุกคน คือมันมีความยืดหยุ่นดีระดับหนึ่งเลย ไอว่าคนที่แบบมีหลุมสิวหรือว่ารูขุมขนกว้างอย่างเงี้ยสามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ ต่อมานะคะทุกคนก็คือตัวนี้เลย คือเป็นรองพื้นของ BOBBI BROWN ตัวนี้นะคะทุกคน คือรองพื้นตัวนี้เขาชื่อรุ่นว่า Skin Long Wear Weightless Foundation SPF 15 PA บวกบวกนะคะทุกคน คือตัวนี้เขาเคลมไว้เลยว่ามันเป็น full coverage นะคะ คือมัน full coverage สมชื่อจริงๆค่ะทุกคน เพราะว่ามันปกปิดดีมาก คือใครที่จะไปออกงานรับปริญญาอะไรอย่างเงี้ยใช้รองพื้นตัวนี้ได้เลยนะคะ เป็นรองพื้นที่ปกปิดดีมากๆ อย่างทาลงไปแล้วอย่างเงี้ยรอยสิวว่าหายไปเลยอะ่ะ คือมันเหมาะสำหรับคนที่จะไปออกงาน ต้องการงานเป๊ะปังอลังการนิดนึง แล้วก็มันจะ matte มากๆนะคะ ทุกคนไอว่าคนที่ผิวแห้งอ่ะอาจจะไม่ค่อยชอบน้องตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นคราบได้ แต่ว่าคนที่ผิวมันน่าจะ love มากๆ เพราะว่าน้องเขา matte จริง ๆ แล้วเนื้อเขาอะค่อนข้างเป็นเนื้อที่เกลี่ยยากนิดนึงนะคะ ทุกคนคือไอรู้สึกว่าเวลาที่ทาแล้วทิ้งไว้นิดนึงอ่ะมันจะแบบพอทาต่อมันจะแบบเกลี่ยยากแล้วอะต้องรีบในการทานิดนึงนะคะ ทุกคนแต่ว่าหลักๆคือมันปกปิดดีมากๆค่ะทุกคน ถ้าถามเรื่องความสบายหน้านะคะ ไอว่ารองพื้นตัวนี้ยังไม่ได้เบาสบายหน้าขนาดนั้น คือมันยังรู้สึกหนักหน้านิดนึงนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นรองพื้นที่ full coverage นะคะ ก็คือต้องการปกปิดอย่างเงี้ย คือเขาก็จะไม่ได้มาพร้อมกับความแบบเบาสบายหน้านึกออกไหมเออ แต่ว่าแบบเขาทำได้ดีในเรื่องของการปกปิดนะคะ ทุกคน แล้วมันก็ติดทนดีมากๆนะคะ ทุกคน ใครที่อยากได้รองพื้นที่ เฮ้ย มีความแบบรับปริญญา มีความออกงานอย่างเงี้ย ไอแนะนำตัวนี้เลยนะคะ พูดกันจนถึงรองพื้น Bobbi Brown แล้วไหนๆเราก็มา Bobbi Brown กันต่อเลยแล้วกันนะคะ ก็คือตัวนี้เป็น Bobbi Brown Skin Serum Foundation นั่นเองนะคะ ทุกคนคือเขาเพิ่งออกแบบ packaging ใหม่ก็คือเป็นฝากดแล้วนะคะ ทุกคนเป็นแบบอย่างเงี้ยกดๆอย่างเงี้ยแต่เมื่อก่อนอ่ะเขาเป็นแบบหัว drop ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เขาเป็นแบบว่าเออกดๆใช้งานง่ายขึ้นนะคะ คือรองพื้นตัวนี้นะคะ ทุกคนมันจะไม่ได้ให้ความแบบว่าปกปิดอะไรขนาดนั้นนะ แล้วก็ไม่ได้ให้การคุมมันอะไรมาก แต่สิ่งที่มันให้เลยคือผิวสวยมาก คือผิวสวยในที่นี้คือสวยมากจริงๆค่ะทุกคน แล้วก็เบาสบายหน้า สามารถใช้ everyday ก็ได้ ใช้ทุกวันคือแบบ รู้สึกว่าเราไม่ได้ทารองพื้นอะเออมันเป็นงานเบาสบายหน้าจริงๆนะคะทุกคน แต่ว่าใครที่ผิวมันมากๆ อาจจะไม่ชอบ เพราะว่าเขาอะไม่ได้ให้ความแบบว่าคุมมันไง เพราะความที่แบบผิวสวยอะมันก็จะมีความแบบเออฉ่ำวาวบนใบหน้า มีความธรรมชาตินิดนึงอะไรแบบนี้ ถ้าใครที่แบบอยากได้งานผิวสวยอะไรเงี้ยไอแนะนำคือ Bobbi Brown รุ่นนี้คือตอบโจทย์มากๆนะคะ แล้วก็เนื้อเขาอะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างเหลวนิดนึงค่ะทุกคน เวลาทาลงไปบนผิวแล้วเนี่ย มันสามารถเกลี่ยง่ายนะคะ ด้วยความที่เขาเป็น skin serum นะคะ ก็คือเขามีส่วนผสมของแบบเซรั่มมาด้วยในนี้ ก็คือเวลาทาลงไปบนหน้า มันจะเป็นการบำรุงผิวหน้าไปด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบ ผิวดีๆอยู่แล้วนิดนึงนะคะ แล้วก็อยากได้แบบว่ารองพื้นที่มันช่วยทำให้ผิวเราดูสวยขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากๆ ต่อมานะคะก็เป็นรองพื้นตัวที่ 4 แล้วนะคะ ทุกคนคือหันกลับไปมองว่ารีวิวมากี่ตัวแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้เลยตัวนี้นะคะคือ LANCOME Teint Idole นั่นเองนะคะ ทุกคนคือตัวนี้เป็นรองพื้นในตำนานที่ไม่ว่าใครก็ไม่รู้จักไม่ได้นะคะ คือมันเป็นรองพื้นที่อยู่มานานมากๆแล้ว สิ่งที่โดดเด่นมากๆของเขาคือเขามีเฉดสีให้เลือกเยอะมากค่ะทุกคน คือไอว่ามันเป็นรองพื้นที่ครอบคลุมแบบเฉดสีผิวได้ดีที่สุดแล้วอะเพราะว่าเขามีรองพื้นแบบเฉดตั้งแต่คนที่ขาวมากๆ มาจนถึงคนที่แบบว่าผิวกลางๆ ไปจนถึงคนที่ผิวเข้มแบบเข้มมากๆเงี้ยก็มีนะคะทุกคนหลักๆนะคะ รองพื้นตัวนี้เป็นรองพื้นที่ให้งานปกปิดได้ดีนะคะ ทุกคนแล้วก็ผิวอะมันจะเป็นผิวที่สวยอะทุกคนคือมันเป็นงานปกปิดก็จริงนะคะ แต่ว่าผิวมันจะไม่ได้ matte เกินไปอะเวลาที่เราทาลงไปแล้วอะค่ะ ทุกคนมันยังมีความแบบว่าเล่นแสงดูแบบเป็นงานผิวธรรมชาตินิดนึงอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือเขาปกปิดมากๆนะคะ ทุกคนความติดทนไอว่าติดทนแบบปานกลางนะคะ ถ้าใครที่แบบเป็นคนผิวมันมากๆ แบบระหว่างวันอาจจะต้องซับหน้าด้วยนะคะ ทุกคนแต่ว่าโดยรวมคือมันก็ปกปิดติดทนระดับหนึ่งแล้วนะ แต่คือสิ่งที่ไอให้เลยคือเฉดสีแล้วก็ความปกปิดนี่คือผิวสวยอย่างเงี้ยคือชนะไปเลย 3 อย่างนี้คือแบบดีมากๆนะคะ เป็นรองพื้นที่หยิบมาใช้กี่ครั้งก็ยังรู้สึกชอบนะคะทุกคน ไอว่าตัวเนี้ยมันสามารถทาบางๆเป็น everyday look ก็ได้ หรือว่าจะทาออกงานก็ได้นะคะ อย่างส่วนตัวไออะรับปริญญาที่ผ่านมาไอใช้รองพื้นตัวนี้นะคะ ทุกคนคือมันแบบ ก็ติดทนอะติดทนระดับหนึ่งเลยนะ คืออยู่ตั้งแต่เช้าจะหลดเย็นอย่างเงี้ยไอมีการซับหน้าไป2ครั้งอะไรอย่างเงี้ย คือผิวก็ยังสวยอยู่นะคะ เป็นรองพื้นที่ให้งานผิวสวยได้ดีมากๆนะคะ ก็แนะนำสำหรับคนที่แบบอยากได้งานผิวสวย แต่ว่าอยากได้การปกปิดระดับหนึ่งก็แนะนำ LANCOME Teint Idole ตัวนี้ค่ะ ตัวที่ 5 นะคะทุกคนก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรองพื้นของ YSL นะคะ ตัวนี้เป็น YSL All Hour นั่นเองนะคะ ทุกคนที่ช่วงหนึ่งเป็นที่ฮือฮามากๆเลย เพราะว่ารองพื้นตัวนี้เขามีเฉดสีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วที่สำคัญคือเขาติดทนมาก กันน้ำกันเหงื่อมากๆนะคะ ทุกคนอายใช้รองพื้นตัวนี้ในการเล่นสงกรานต์ปีไหนนะปีนู่นอะ คือมันติดทนมากคือน้ำสาดหน้าเอยแป้งเอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังอยู่แบบอยู่ดีสวยงามมากๆนะคะ ทุกคนแล้วการปกปิดนะคะ ก็สามารถทำได้ดีระดับหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนแต่สิ่งหนึ่งที่ไอรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเลยก็คือไอรู้สึกว่ามันหนักหน้านิดนึงนะคะ ทุกคนคือถ้าใครที่แบบเป็นคนชอบงานแบบว่าเบาสบายหน้าอะไรเงี้ยอาจจะต้องผ่านตัวนี้ไป สิ่งหนึ่งที่ไอชอบนะคะ ก็คือไอรู้สึกว่าเขามีกลิ่นหอมค่ะทุกคนมันมีแบบว่ากลิ่นหอมสไตล์ YSL อ่ะทุกคนที่แบบถ้าใครใช้ YSL อ่ะก็จะรู้ว่า YSL มันมีกลิ่นแบบนี้ใครที่หน้ามันมากๆนะคะทุกคนอาจจะต้องมีการซับเหงื่อระหว่างวันนิดนึงเพราะว่าเขาไม่ได้แบบคุมมันขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาจะโดดเด่นเรื่องแบบการกันน้ำกันเหงื่อการติดทนนี่คือแบบตัวเนี้ยเอาใจไปเล ย ตอนแรกไอกะจะรีวิวรองพื้น 10 ตัวใช่ป่ะ แต่ว่าตอนนี้เป็น 11 ตัวแล้วก็คือเพิ่มตัวนี้มาเป็น YSL ตัวนี้นะคะทุกคนเขาจะมาเป็นรูปแบบแท่งแบบนี้ค่ะ แล้วเวลาใช้ก็แค่หมุนเจ้า foundation ขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เกลี่ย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 แบบว่าลงบนใบหน้านะคะ แล้วก็ใช้มือเราเนี่ยแหละเกลี่ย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 เลย คือพอเราเกลี่ยไปบนใบหน้าแล้วว่าเนื้อของ ตัวรองพื้นนะคะ มันจะกลายเป็นเนื้อแป้งเลย ก็คือเซตแบบ matte ลงบนผิวเลยไอชอบตัวนี้มากๆ ชอบมากกว่าตัวที่แบบเป็นตัวนี้อีกอะทุกคน เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยเขาให้การแบบว่า ปกปิดได้ค่อนข้างโอเคระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบปกปิดมากกริบขนาดนั้น แต่คือผิวสวยมาก แล้วเวลาที่เราลงกับแป้งอะลงกับแป้งตัวหนึ่งของHourglass นะคะทุกคน คือแป้งตัวนั้นนะกลับทำให้หน้าของเราอะมันแบบ perfect อะทุกคน คือมันลงแล้วมันทำให้ผิวเราดูสวยมากๆ ดูเป็นงานผิวที่แบบไม่หนักหน้าเลย แล้วก็ผิวดูแบบ เฮ้ยสวยแล้วก็คุมมันได้กลางๆ แต่ก็คือเป็นการคุมมันที่ค่อนข้างได้ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เป็นรองพื้นที่ใช้ง่ายพกพาง่ายอะไรอย่างเงี้ย อายชอบตัวนี้มาก ถ้าใครมีโอกาสได้ลองนะคะ ก็ไปลอง YSL Stick ตัวนี้นะคะ ทุกคน คือมันดีมากๆเลย ยกให้เป็นรองพื้นที่แบบชอบมากๆอีกหนึ่งตัวเลยอะชอบมาก ตัวต่อมานะคะทุกคนก็เป็นรองพื้นตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นของ It Cosmetics นะคะ ตัวนี้เขาชื่อว่า It Cosmetics Your Skin But Better CC นั่นเองนะคะทุกคน ก็คือตัวเนี้ย packaging อะคือแบบ ให้คะแนนติดลบได้ไหม คืออายไม่ชอบอย่างเดียวเลย คือ packaging ของ It Cosmetics เนี่ยเขาค่อนข้างลอกง่ายนะคะทุกคน เวลาที่เราใช้มาแบบระดับหนึ่งแล้วมันจะลอกแบบน่าเกลียดอะน่าเกลียดมากอะไรเงี้ย แต่ว่ามันเป็นรองพื้นที่ไอว่าทำได้ดีมากๆเลย อย่างตัวเนี้ยเขาค่อนข้างเป็นรองพื้นที่ปกปิดได้ดีเลยนะคะทุกคน ทั้งๆที่เขาเป็น CC อะแต่ว่าเขาปกปิดได้ดีมากเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือผิวสวย เวลาที่เราทาลงไปแล้วนะคะ ผิวมันจะยังมีความชุ่มชื้นอยู่นะคะ มันไม่ได้รู้สึก matte แบบ matte เกินไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบพวกรอยทรงรอยสิวที่ไอเป็นอย่างเงี้ยมันก็กลบได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันอาจจะต้องแบบว่าใช้คอนซีลเลอร์เพิ่มอะไรอย่างงี้บ้างนะคะทุกคน เหมาะสำหรับคนที่ผิวผสมไปจนถึงผิวมันนะคะ เพราะว่าคนที่ผิวผสมมายังสามารถใช้ได้ เพราะว่ามันยังมีความแบบว่าให้ความชุ่มชื้นบนใบหน้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วช่วงหลังๆไอก็ไม่ได้ผิวมันแบบมากๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็จะมีบางส่วนที่แบบว่ามันแห้งมากๆ อย่างแบบช่วงหน้าแก้มอย่างเงี้ย บางทีไอจะผิวแห้งอย่างเงี้ย ไอใช้รองพื้นตัวเนี้ยไอรู้สึกว่าไอชอบ เพราะว่ามันยืดหยุ่นกับผิวได้ค่อนข้างดี แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันไม่ได้แบบสะเทินน้ำสะเทินบกแบบติดทนอะไรมากมายขนาดนั้นอะไรเงี้ย มันก็ติดทนกลางๆนะคะ สามารถใช้เป็น everyday ได้ ไอชอบใช้ในวันที่แบบออกไปทำอะไรกระจ๊อกกระแจ๊กแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้ต้องการแบบว่างานแบบผิวที่มันเป๊ะปังอลังการมาก ไอชอบตัวนี้นะคะทุกคน เพราะว่ามันรู้สึกเบาสบายหน้า ไม่ได้รู้สึกหนักหน้าด้วยนะคะ love มากๆ ตัวต่อมานะคะทุกคน ไอเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะคงเคยเห็นอยู่ใน Favorite Makeup ปีที่ผ่านมาของไออยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันติดโผในปีที่ผ่านมาก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะเป็น Maybelline Fit Me Foundation นั่นเองนะคะทุกคน คืออายชอบ มากๆ เพราะว่า packaging แบบใหม่เขาทำมาเป็นหัวปั๊มแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคนมันก็สามารถใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่ไอเคยบอกอยู่ว่าคือเมื่อก่อนอะไอรู้สึกว่าไอไม่ได้ชอบมันขนาดนั้นใช่ไหมแต่ว่าพอมาเปิดใจแล้วลองใช้มันใหม่เงี้ยช่วงหลังมาเนี้ยไอเป็นคนที่ผิวผสมแล้วไงแล้วพอกลับมาใช้ตัวเนี้ยคือ love มากๆค่ะทุกคนมันเป็นรองพื้นที่ให้การปกปิดระดับ medium นะคะ ทุกคนก็คือกลางๆแล้วก็สามารถบิวได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือผิวยังสวยแล้วก็ให้ความเบาสบายหน้ามาก คือไอใช้เป็น everyday อย่างเงี้ยไอ love มากๆ คือไอว่ามันไม่ได้เป็นรองพื้นที่ให้ความรู้สึกแบบหนักหน้าไม่ไหวแล้วอยากล้างหน้าอะไรแบบเนี้ยไอรู้สึกว่ามันเป็นรองพื้นที่ค่อนข้างทำออกมาได้ดีในราคาที่แบบน่ารักขนาดนี้ค่ะทุกคนไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันติดอยู่ใน favorite makeup ของพี่โมเมพาเพลินนานขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือพอมาใช้จริงๆแล้วอะก็ love มากๆเลยเป็นรองพื้นที่คิดอะไรไม่ออกไอจะหยิบ Maybelline Fit Me มาใช้ตลอดเลย เพราะว่าผิวสวยนะคะ แล้วก็แบบเบาสบายหน้านะคะ love มากๆตัวนี้ชอบมาก ตัวต่อมานะคะทุกคนก็เป็นรองพื้นสัญชาติเกาหลีกันบ้างนะคะ ก็คือเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้คือ Etude Double Lasting Foundation นั่นเองนะคะ คือตัวเนี้ยไอได้มาตอนที่ไอแข่งPinknista เขาเป็นรองพื้นที่ค่อนข้างโอเคเลยนะคะทุกคน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไอไม่ชอบเลยคือเขามีเฉดสีให้เราเลือกน้อยมากๆสำหรับคนที่แบบเป็นคนผิวสีเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบมองข้ามผ่านน้องเขาไปนะคะ เพราะว่าสีที่เข้มที่สุดก็คือตกมาถึงไอแล้ว คือไอใช้สีที่เข้มที่สุดอะแล้วไอก็เป็นคนที่แบบ NC ประมาณแบบ 30 กว่าๆทุกคนคือไม่ได้เข้มแบบเข้มมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วไอใช้รองพื้นสีที่เข้มที่สุดของเขาแล้วอะไรเงี้ยคนที่แบบสีผิวเข้มกว่าไออย่างเงี้ยก็อาจจะต้องแบบ มองข้ามผ่านไปนะคะทุกคนแต่ว่าให้งานผิวที่ค่อนข้างสวยนะคะทุกคนที่สำคัญคือปกปิดดีมาก สิ่งที่ไอชอบในรองพื้นตัวนี้เลยคือปกปิดได้ดีนะคะทุกคนแล้วก็มีสารกันแดดคือป้องกันแดดได้ด้วย ระหว่างวันแล้วรู้สึกว่าไม่เป็นคราบนะคะทุกคนไอทาตั้งแต่แบบตอนเช้าจนถึงตอนเย็นแล้วก็แบบไปตากแดดออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่เป็นคราบนะคะทุกคนพอซับมันแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบผิวก็ยังโอเคอยู่นะคะ คือหลักๆที่ชอบเลยคือมันปกปิดได้ดีมากๆใครที่เป็นรอยสิวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้อาจจะตอบโจทย์นะคะ ราคาก็อาจจะแบบว่าร้อยปลายๆอะไรแบบนี้แล้วก็มีเฉดสีให้เลือกน้อยอันนี้คือหักคะแนนแค่2อย่างนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรองพื้นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีเลย มาจนถึงรองพื้นอีกหนึ่งตัวที่ไอก็เคยรีวิวไปแล้วก็คือนี่เลยเป็นรองพื้นของศรีจันทร์นะคะ ตัวนี้เป็นรองพื้นเจ้าหญิงนะคะ คือรองพื้นตัวนี้เป็นรองพื้นที่ทำออกมาค่อนข้างดีในราคาที่แบบ น่ารักกรุบกริบมากค่ะทุกคน คือเขาเป็นรองพื้นที่ปกปิดได้ดีแล้วก็ผิวสวยมาก เบาสบายหน้าไม่รู้สึกแบบหนักหน้าเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีนะคะ คนที่แบบเป็นหลุมสิวอะไรอย่างเงี้ยคือสามารถใช้ได้เพราะว่ามันไม่ได้แบบไปตกร่องหลุมสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแล้วก็เป็นรองพื้นที่อายว่าผิวสวยมากๆเลย คือทาระหว่างวันหรือว่าใช้ในการถ่ายรูปอะไรเงี้ยคือให้งานผิวที่สวยมาก แล้วก็ราคาถูกนะคะ ใช้แล้วผิวดูเป็นธรรมชาติดีเลยนะคะ ทุกคนไอว่าแบรนด์ไทยหลังๆเนี่ยทำรองพื้นออกมาค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็รองพื้นศรีจันทร์รุ่นเนี้ยเป็นรองพื้นที่ไอก็หยิบมาใช้บ่อยๆนะคะ คือแบบ เขาก็ใช้ดีจริงๆอะทุกคนไม่รู้จะพูดยังไง คือถ้าให้เลือกรองพื้นที่ชอบคือเลือกไม่ได้ คือเลือกใช้ตามวันที่แบบอยากได้finish ผิวแบบไหนก็จะใช้แบบนั้นอะไรแบบนี้นะคะ คือตัวนี้ก็ดีมากๆนะคะ เป็นรองพื้นที่ถูกและดีจริง ๆ มาจนถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนคือเป็นรองพื้นที่ออกมาค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นรองพื้นตัวนี้ ตัวนี้เป็น Cute Press นะคะ ทุกคนเป็นรองพื้นที่ออกมาประมาณ 2 ปีที่แล้วได้มาค่ะทุกคนปกปิดกลางๆนะคะ สามารถบิวได้นะคะ แล้วก็เวลาที่เราใช้ลงไปแล้วว่าผิวยังสวยอยู่นะคะแล้วที่สำคัญคือมันสามารถคุมมันได้ค่อนข้างดีเลย อีกสิ่งหนึ่งที่ไอค่อนข้างชอบเลยคือเฉดสีรองพื้นเขานะคะทำออกมาค่อนข้างตอบโจทย์คนไทยเลย ก็คือเป็นรองพื้นที่ติดเฉดมาแบบเฉดสีเหลืองๆอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนแต่ว่าไม่ได้มีให้เลือกแบบว่าเยอะมากขนาดนั้นนะคะ ทุกคนก็แบบสีผิวอาจจะก้าวกระโดดนิดนึงอยากสีผิวอายอย่างเงี้ยนะ คืออายอะเมื่อก่อนอายใช้สี honey ใช่ไหมคะทุกคนอายพยายามจะไปหาเฉดสีที่แบบมันขาวกว่านี้อีกหนึ่งขั้นที่มันเหมาะกับอายอะไรเงี้ยก็หาไม่ได้อะทุกคนมันยังไม่ได้มีรองพื้นที่แบบเป็นสีที่แบบเป๊ะกับเราขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยรวมที่ไอชอบเลยคือเขาค่อนข้างคุมมันได้ดีนะคะ ทุกคนแล้วก็ผิวยังสวยนะคะ เป็นรองพื้นที่ถ้าเมื่อไหร่อยากได้การคุมมันอย่างเงี้ยไอแนะนำตัวนี้เลยคือดีมากๆ ชอบมาก และนี่นะคะ ทุกคนก็เป็นรองพื้น 11 ตัวนะคะสำหรับคนที่แบบผิวมันต้องการการปกปิดต้องการการแบบติดทนอะไรอย่างนี้นะคะไอก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันแล้วแบบละเอียดมากๆเลย ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้มันอาจจะยาวเกินไปอะไรอย่างนี้ คืออายพยายามจะรีวิวทุกตัวให้แบบทุกคนเข้าใจง่าย ๆ แล้วอะไรอย่างนี้แล้วก็ถ้าใครนะคะที่มีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามอายที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ ถ้าอยากให้อายทำอะไรนะคะ ก็สามารถบอกกันได้เลยก็อายจะมาทำให้นะคะ วันนี้อายไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย